ท่านระโยคาวจรทั้งหลายสำหรับวันนี้ก็มาพูดกันถึงลักษณะของสุภกรรมฐานเ <c oughs> <c oughs> มื่อวันก่อนได้นำเอาวิธีที่องค์สมเด็จพระิธิตมานบรมศาสดาทรงทรมานพระซึ่งมีความรักในนางสิฎิมาเป็นเหตุ <c oughs> สมเด็จพระบรมมฤคยกเชตเจนิหาทางแก้ความรักของพระรูปนั้นที่มีความรักในนางสิริมาเอามาเป็นเครื่องแก้โดยนางสิริมาก็ตายพอดีแล้วองค์สมเด็จพระจินสีก็พาพระไปดูไปดูศพนางสิริมาเรื่องที่ผ่านมาแล้วเมื่อวานนี้ สำหรับวันนี้ก็จะไม่ขอพูดซ้ำาังนั้นแนวปฏิบัติในการเจริญสุภกรรมฐานก็ขอทุกท่านจงยึดแนวนั้นเป็นสำคัญแต่ว่าสำหรับวันนี้ก็จะขอพูดในลักษณะข้อสุภกรรมฐานสิบอย่างคือสุภกรรมฐานนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงจัดไว้ในมหาใน มีสุติมรักมีอยู่สิบอย่างด้วยกันที่พระพุทธโคสาจารย์ท่านรุจนาไว้สำหรับพระพุทธโคสาจารย์เนี่ยผมยอมรับนับถือในท่านกลเชื่อว,ว่าท่านเป็นพระอรหันต์ปริสัมมิทายานเรื่องพระอรหันต์ที่จะเขียนผิดนี่ผมว่าไม่มี <c oughs> แต่มีบางคนเขาบอกว่านี่เป็นเรื่องที่พระพุทธเจ้าไม่ได้เขียนไว้ เป็นพระอาหารหันต์เขียนไว้หรือว่าเป็นคนอื่นเขียนไว้ก็เป็นเรื่องของใครก็ช่างถ้าเขียนตามแนวที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนเป็นใช้ได้ <c oughs> ถ้าอธิบายราละเอียดอย่างนี้ว่าสุนะั้นมีอยู่สิบอย่างคือหนึ่งอุทุมาอสุปโอทุมาตะกะอสุปคือร่างกายของคน คนก็ดีสัตว์ก็ดีที่ตายไปแล้วนับตั้งแต่วันตายไปเป็นต้นเมื่อตายไปแล้วถึงเป็นต้นไปมีร่างกายขึ้นบวมพองไปด้วยลมที่เรียกกันว่าผีตายขึ้นอื่นนั่นเองนี่ลักษณะอย่างนี้ให้พิจารณาหาความจรงิงว่าศพประเภทนี้สภาพของร่างกายประเภทนี้มันสวยหรือไม่สวย นี่เรามาแก้สวยกันสองวินีรกะอาสุกเป็นร่างกายที่มีสีเขียวสีแดงสีขาวคละละคนปนกันไปคือส่วนที่มีสีแดงในที่มีเนื้อมากๆในที่ไหนเนื้อมากที่นั้นมีสีแดงที่มีทีสีขาวก็เพราะในที่นั้นมีน้ำมาก มีน้ำเหลืองมากที่ไหนมีน้ำเหลืองน้ำหนองมากที่นั้นเป็นสีขาวที่มีสีเขียวก็เพราะว่ามีผ้าสีเขียวก็บิกลุมไว้ไอ้สีผ้ามันตกที่ตรงนั้นมันจะมีสีเขียวท่านยังเรียกว่าวินีละกะแปลว่ามีสีเขียวความจริงที่เขาผ้าคลมถ้าผ้าเขียวมันมากสีเขียวมันก็มาก เลยเป็นสีเขียวไปสามมีปุปกระสุบเป็นซากศพที่มีน้ำเหลืองไหลอยู่เป็นปกติเหลืองและน้ำเหลืองไหลซึมหรือไหลมากก็าตามบางคนไม่ซึมที่มันไหลมากวิธีพิจารณาศพนี่ท่านบอกว่าถ้าเราจะพิจารณาซากศพต้องรู้จักวิธียืน อย่ายืนใต้ลมมันเหม็นทนไม่ไหวจงยืนเหนือลมในยืนเหนือลมนะมันไม่เหม็นเรื่องการพิจรารณาถ้าจยาบอกว่ายืนใต้ลมมันเหม็นดีทนได้ก็นิมนต์ไม่ได้ว่าอะไรดีไม่ดีความเหม็นความสกปรกของรสร้างศพมันเข้าไปซึมอยู่ในร่างกาย มันก็จะเกิดอาการอย่างใดอย่างหนึ่งให้เกิดเป็นโรคขึ้นมาได้ฉะนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรจะได้ทรงแนะนําว่าเวลายืนนะจะย,ยืนใต้ลมมันเหม็นจัดแล่วก็อย่ายืนเหนือลมจะเกินไปยืนควางๆหน่อยๆน่นะดีนิดๆถ้ายืนเหนือลมเกินไปบางทีกลิ่นเหม็นมันหงนกลับมันได้เหมือนกันเอายืนควงๆนิดๆหนึ่งชี้เฉียงสักหน่อยหนึ่ง ที่สามที่เรียกว่าวิปุภกะอสุบเป็นซากศพที่มีน้ำเหลืองไหลอยู่ตามปกตินี่ซ้ำกันไปเวลาฟังไปแล้วก็นึกตามไปด้วยที่รับว่ามันสวยไหมร่างกายของคนที่มีสภาพแบบนี้ของสิ่งนี้มันอยู่ข้างในฟังกันมาแล้วที่องค์สมเด็จพระจอมไตรงสอนในสมัยที่นางศิิมาตายเนี่ย ฟังกันแล้วก็วินิจฉัยไปด้วยนึกไปด้วย <c oughs> สีท่านเรียกว่าชินตะว่าวิชิตตะกาาสุคือแอากศพที่มีร่างกายขาดเป็นท่อนเป็นตอนในถ้ากลางพูดกันง,ง่ายๆก็หมายว่ากายร่างกายมันขาดเป็นท่อนไปแล้วขายกลางสวยไหมสวยหรือไม่สวยห้าวิขายิต ตะการศพร่างกายของซากศพที่ถูกสัตว์ยื้อแย่งกินกินนี่ก็ลองนึกถึงสภาพที่พูดมาเนี่ยนึกถึงสภาพไปตามนี้ถ้าเราไม่เห็นศพนึกถึงภาพศพว่าสภาพที่มันปรากฏอย่างนี้มันเป็นของน่ารักหรือเปล่านี่หกวิหิตากาสศพ เป็นซากศพที่ถูกทอดทิ้งไว้จนส่วนต่างๆก็จะกระจายมือไปทางแขนไปทางขาไปทางหัวไปทางกระจายไปแบบนี้สวยไหมสวยหรือไม่สวยเจ็ดหาตะกะหาตะวิกะขิตกะอสุปยากจัง คือซากศพที่สับฟันที่ถูกสับฟันเป็นท่อนน้อยและท่อนใหญ่แปดลูหิตก,กะอสุปคือซากศพที่เลือดไหลออกเป็นปกติเก้าปูรุวะกะอาสุปคือซากศพที่เต็มไปด้วยตัวหนอนคลักตัวหนอนคลักสิบอธิกะอาสุป คือซากศพที่มีแต่กระดูกนี่การพิจารณาอย่างนี้ให้พิจารณาเทียบกับกายของเราแล้วก็กายของบุคคลอื่นที่เรารักที่เราเห็นเมื่อสวยก็มีความรู้สึกว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันมีอยู่ที่ไหนมันมีอยู่ในกายของเราหรือเปล่าปก,ปกติมันก็มีอยู่ในกายของเรา ในเมื่อมันมีอยู่ในกายของเราอะไรมันจะดีบ้างมันก็ไม่มีอะไรจะดีก็หมดเรื่องกันไปวิธีพิจารณาก็ดูตัวอย่างที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสรงสอนผมจะไม่อธิบายอะไรมากแต่คืออธิบายมันก็ซ้ำกันแต่คราวนี้เราก็มาพิจารณากันนักปฏิบัตินักปฏิบัติก็ต้องปฏิบัติกันหลายๆแบบ ใช้ปัญญาด้วยช่วยกันคิดเพราะตามตำราท่านบอกว่าการเจริญสุภกรรมฐานนี่จิตจะเข้าอย่างดีแค่ปฐมฌานหรือว่าอยู่ในวจาระฌานท่านว่าอย่างนั้นแต่ว่าสำหรับผมผมคิดว่าไม่คิดอะผมมั่นใจ ว่าสุภกรรมฐานนี่ทำเป็นชาญสีได้ทุกอย่างอย่างนี้ก็อยาขอท่านที่เป็นนักปราชญ์ทั้งหลายจงอย่าคิดว่าผมเป็นพระศา,ศาสดาสอนคนเสเองความจริงผมไม่ใช่พระพุทธเจ้า ในเมื่อผมไม่ใช่พระพุทธเจ้าแล้วเดี๋ยวท่านบอกว่าไม่ใช่พระพุทธเจ้าทำไมจะมาดัดแปลงว่าเป็นเป็นชาญสีได้มันทำได้ขอรับเขาทำกันอย่างนี้คือหนึ่งการพิจารณาสุพตามแบบนี้เป็นอุปจารสมาธิแน่ <c oughs> เพราะว่าจิตไม่ทรงตัวการพิจารณาให้มันแทรกศพ มันไม่สวยมันไม่สะอาดตรงนั้นตรงนี้ใช่รมคิดอย่างนี้เป็นอุปจารสมาธิถ้าเราจะทำให้เป็นฌานเขาทำกันแบบนี้จะภาพประสบข,ขึ้นมาแทนที่จะพิจรารณาเราก็ไม่พิจารณาเสียเไปเอาเป็นภาวนาแทนทำแบบกระสิน สมมติว่าภาพกระดูกมาปรากฏอธิกังปฏิกูลังเพื่ออธิอธิกา,าสุขแทนที่เราจะพิจารณาว่าอาสุบนี้มันไม่สวยหรือว่าพิจารณามาแล้วในตอนตอน้นเห็นว่ามันไม่สวยสดงดงาม ในเมื่อมันไม่สวยไม่สดไม่งดมีงามพิจารณาไปพิจารณาไปไอ้ใจมันก็คิดว่าเออพิจารณานี่เหนื่อยจริงๆนะเอาตั้งอารมณ์ให้มันทรงตัวดีกว่านี่ความจริงเป็นการพิจารณาเป็นการดัดแปลงของนักปฏิบัติประกรรมฐานรุ่นเก่าๆท่านทำกันได้อย่างหลวงพ่อพลิ้งวัดมาเกอก ท่านทำอสุภก,กรรมกรรมฐานทั้งหมดเป็นกสินหมดได้เป็นชานสีหมดแล้วก็สามารถเทเมิตร,รูปอสุกขรมารูปคลาได้ือมามาปรากฏชัดได้นี่ท่านเก่งมากนี่การปฏิบัตินี่มันอยู่ที่ปัญญาไม่ใช่ว่าใช้แต่สัญญาจริงๆถ้าจะทำเป็นชายก็ตั้งกระดูกขึ้นแล้วตั้งศพอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นมาเป็นภาพ แทนที่เราจะพิจารณาหรือว่าพิจารณาไปแล้วหยุดพิจารณาเสียมาตั้งกฎภาวนากันเลยจับภาพไว้เฉยๆแล้วก็ภาวนาอยังกระดูกก็พิจารณาว่าอาธิกังปฏิกลังยังข้อที่เก้าก็พิจารณาว่าปุรุวากะปุรุวากังอธิกุลังปฏิกุลังอย่างนี้เป็นต้นใช้คำภาวนาแทนจิตก็จะส่งตัว เมื่อจิตทรงตัวจิตเห็นภาพศพนั้นเป็นปกติสามารถจะคุมภาพศพนั้นได้ตลอดเวลานั่งอยู่ยืนอยู่เดินอยู่นอนอยู่กินอยู่ทําอะไรอยู่นึกถึงภาพศพนั้นได้เป็นปกติอันนี้เรียกว่าอุกห h a ิมิต <c oughs> เป็นต้นเบื้องต้นที่จะเข้าถึงบัมฌชานอุก a h a n i ิตนี่เขาเรียกว่าอุปจาระชาน พอจิตเข้าถึงอุกขานิมิตแล้วแต่นี้ทํำยังไงก็พิจารณาภาพนั้นไปเพ่งภาพนั้นไปภาวนาไปจิตใจขึ้นเป็นปฐมฌานพอจิตใจขึ้นเป็นปฐมฌานภาพนั้นเรื่องกลายสภาพแทนที่เป็นซ่าศพส,สีเดิมเปลี่ยนสีใหม่กลายเป็นสีขาวขาวแล้วเป็นประกายพลิกบังคับไปสูงได้ใหญ่ได้ต่ำได้เล็กได้ ยังไงก็ได้เหมือนกับที่ทํากะสินล้วต่อไปไม่จิตตั้งมั่นกินจนกระทั่งอารมณ์ของเราร่างกายไม่ปรากฏลมให้ใจเข้า,ขาออกจิตทรงตัวเป็นเอกคตารมกับอุเบขาลม,ลมเพียงเท่านี้ปรากฏว่าภาพภาวะจิตของเราก็เข้าถึงฌานสี่ นี่ถ้าหากว่าเรามีวิธีปฏิบัติใช้วิธีฉลาดสักหน่อยทำจิตให้เข้าทิ้งฌานสี่แล้วก็ถอยหลังอารมณ์จิตนี้ลงมาอยู่สู่อุปจารสมาธิอารมณ์จิตมันก็ตั้งมัน่นแล้วก็พิจารณาในอสุภกรรมฐานแต่ละจุดตามที่เราต้องการตามที่เราต้องการความเข้มแข็งของจิตมันก็เกิดขึ้นเม่อจิตมีความเข้มแข็ง ปัญญามันก็เกิดปัญญาที่เกิดจริงๆมันมีความเหล็บลม,มันมีความแหลมคมมากเมื่อความแหลมคมเคยเกิดขึ้นอสุปสัญญาก็เกิดคําว่าอาสุปสัญญาเกิดก็หมายความไม่เกิดขึ้นเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมันสกรปรกไปหมดไม่เฉพาะคนเห็นคนแต่งตัวสวยเท่าไรสกรปรกหนักมากเท่านั้น เพื่อแทนจะคิดว่านี่ร่างกายเขาสกปรกแล้วกลับไปมองเห็นใจเขาสกปรกด้วยทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าใจของเขายังหนักไปเดิมหนาาของกามกิเลสกามกิเลสหรือว่ากิเลสกาม<อ>คนนี้แต่งตัวสวยจัดกิเลสกามหนักจัดใคร่กันการแต่งตัวสวยจัดนะ่ะมันเป็นสภาพดึงดูดใจของคนตรงกันข้าม ให้เข้ามาสนใจในร่างกายของตัวการที่ต้องการให้เขามาสนใจในร่างกายของตัวก็เพราะอำนาจของกามเป็นสำคัญมีความใคร่ในกามเป็นอารมณ์ในเมื่อเขาผู้นั้นเป็นผู้มีความใคร่ในกามเป็นอารมณ์เราชาเขาจะไปยังไงใจเขาดีไหมก็ มีความลขยใจมันก็สปกปรกคือกิเลสมันเข้าไปพอกใจที่ว่าใจสปกปรกเพราะใจมันพอใจในความสปกปรกเพราะร่างกายของคนร่างกายของสัตว์มันสปกปรกแต่ยังเอาใจเข้าไปดึงก็กายที่สกปรกเข้ามาเพื่อปรารถนาในการประคับประคองในการอยากจะอยู่ร่วมกัน นี่เราแทนที่เราจะเห็นกายเขาสกปรกอย่างเดียวแล้วก็เห็นใจเขาสกปรกด้วยเมื่อเห็นกายสปกปรกแล้วเห็นใจสปกปรกความสิสนเอียนนิพิทาญานมันก็เกิด <c oughs> <c oughs> เกิดยังไงว่าเบื่อจริงๆว่าคนนี้ช่างโง,ง่จริงๆไปพอใจในสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ในไ,ไปพอใจในสิ่งที่มันเป็นโทษ ในเมื่อเขาพอใจในสิ่งที่เป็นโทษและประโยชน์อะไรที่เราจะเข้าไปคบหาสมาคมคนที่พอใจในสิ่งที่เป็นโทษคือสิ่งที่แป็น,นิจจงหาความเที่ยงไม่ได้ทุกครั้งมันม่มีการทรงตัวอนัาตามีการสลายตัวไปในที่สุดสิ่งที่สกปรกเข็นว่าเป็นของสะอาดคนประเภทนี้ไม่ใช่คนดี เราไม่ใช่คนดีเป็นคนอะไรเป็นคนง่อยเลยมันไม่ใช่ง่อยต้องบอกว่าเป็นคนบ้าบ้าในรูปหลงในรูปในรูปที่มันไม่สะอาดเห็นว่าสะอาดในรูปที่มันของสกรปรกเห็นว่าเป็นข้อสะอาดในรูปเปในข้อนี่ว่าไม่เที่ยงเห็นว่าไม่เที่ยงไอ้รูปตัวนี้มันไม่มีการทรงตัวถ้่จิตไปเกาะมันก็เป็นทุกข นี่ถ้าอารมณ์จิตเราของเราเข้าถึงฌานสี่มีหลายท่านด้วยกันเยนเลินอธิกังปฏิบูลังเห็นคนเดินไปเดินมาเป็นซากเป็นกระดูกไปหมดนี่มาติดตาติดใจแบบนี้ถ้าจะถามว่าพิจารณาคนอืดอึดเน,น่าพองก็เหมือนกันเห็นก็นแล้วมีสภาพเป็นอย่างนั้นอารมณ์มันติดใจอยู่อย่างนี้แล้วภาพจิตภาพนี้ไม่เกิดขึ้นเป็นอารมณ์ แล้วความรักมันจะมีตรงไหนความพอใจมันจะมีตรงไหนเมื่อเกิดแต่ความรังเกียจนิพพายานไปความเบื่อน่ายมันรังเกียจว่าตัวรังเกียจเกิดขึ้นเราก็หาจุดธรรมดาต่อไปถ้าถึงชา้นสี่แล้วไม่เป็นของง่าย <c oughs> ไม่มีอะไรยากผมพูดอย่างนี้ผมไม่กลัวใค,ใครก็จะงหาว่าผมเป็นพระพุทธเจ้าเสเอง นี่ผมไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้าผมไม่ได้ตัดสรู้เองแต่อาจารย์ท่านที่ทํากันได้มาท่านสอนกันมาแบบนี้แต่สอนมาแบบนี้ผมไม่ใช่รับคําสอนแล้วก็ออกมาสอนท่านไม่ใช่อย่างนั้นผมไม่มีนิสัยอย่างนั้นนิสัยของผมเป็นคนอยากรู้อยากเห็นเป็นคนสนในสมัยเด็กๆก,ก็หาเป็นคนทะลึง่งไม่ใย่สนหรอก ที่พ่อของเขามีอยู่ภายในถ้าแก้วมาดูไม่ได้ผมไม่สบายใจตอนนี้ในเมื่อเวลาครูบาอาจารย์สอนผมเมื่อ่านสอนแบบนี้ตำราเขียนไว้แบบนั้นผมก็ลองทำบ้างอย่าลืมนะผมพูดว่าลองทำบ้างในกรรมฐานที่สิบผมลองหมดในมหาปฏิปทานสูตรผมก็ลองหมด อย่าลืมว่าผมบอกว่าผมลองลองพอเห็นลองพอรู้ไม่อย่างนั้นเราก็ไปนั่งเถียงเขาสิว่าตำราเขียนแบบนี้นี่อาจารย์สอนแบบนั้นอาจารย์ของเราหน่าโกวจะผิดแต่เราก็ลืมคิดไปว่าความฉลาดของท่านมีอยู่เพราะว่าองค์สมเด็จพระบรมครูจริงๆก็ไม่เคยจำกัดไว้ตรงไหนนี่ ถ้าเราใช้อารมณ์คิดถูกจิตจะเข้าถึงปฐมฌานมันก็ยังไม่ได้เลย <c oughs> ใช้อารมณ์คิดอย่างเดียวก็แค่วปจารณฌานถ้าใช้อารมณ์เพ่งที่ภาวนาแบบนั้นจิตจับภาพเป็นเพ่งเพื่อก็เป็นแบบกระสินไปอย่างนี้จะเข้าถึงฌานมันก็เป็นของไม่หนักเพราะมันเป็นทางของฌาน แล้วก็มีบางอาจจะมีบางท่านบอกถ้าเล่นชานเป็นหลงชานแล้วว่ายัางไงก็ต้องตอบว่าก็ตามใจนะสิถ้าอยากจะหลงก็เชิญหลงไปไม่ได้สอนให้หลงเพราะ้วยว่ากําลังจิตถ้าเข้าถึงฌานสมาบัติกําลังจิตมีความเข้มแข็งในเมื่อกําลังจิตของเรามีความเข้มแข็งดีนี่ปัญญามันก็เกิด ได้บอกแล้วว่าฌานสี่มีปัญญาเฉียบแหลมสามารถจะตัดกิเลสให้เป็นสมุทเทประหารได้ง่ายความจริงกำลังของบสโนดาตสิกิทาคานี่เราใช้กันแท้แค่ฌานหนึ่งและฌานสองก็ได้ถ้าอยากถึงอนาคามีก็ต้องเป็นฌานสี่ในการเจริญสุปสัญญา นี่ก็เป็นทางเข้าสู่ความเป็นพระอนาคามีในเมื่อเราจะเข้าสู่เป็นพระอนาคามีได้ก็ต้องอาศัยฌานสี่เป็นสำคัญเพราะแบบที่จิต <c oughs> ถึงแม้ว่าจะเป็นสุขวิปัสสโกก็ต้องเข้าถึงฌานสี่ถ้าเข้าไม่ถึงฌานสี่จิตมันก็ไม่สามารถจะตัดไอ้กามฉันทะตัวนี้ได้เพราะความเข้มแข็งมันไม่พอ จากนั้นเมื่อเราจะเราจเจริญในอสุภกรมรมฐานเราก็จะรอทําไมเมื่อจับไปอสุภสัญญาคือมีความรู้ว่าเป็นของมาสะอาดก็จับอารมณ์ให้เป็นฌานไปเสเลยลองดูกันนะผมรับรองผลแต่ว่ารับรองแต่เฉพาะแต่คนที่เอาจริงเท่านั้น ทนคนที่ไม่มีใจจริงแล้วก็ไม่มีอะไรเป็นผลมันต้องจริงต้องกล้าต้องไม่กลัวตายต้องคิดไว้เสมอว่าถ้าเราอย่าตายเพราะใสยในการในขณะที่เราสร้างความดีคนที่จะพึงได้ในเวลาที่เราตายนี้อย่างเลวที่สุดเราก็เป็นเทวดา ถ้าไม่เนียนพนนาจิตเป็นฌานเราก็เป็นพรหมถ้ามีกําลังเหนือไปจากนั้นเราก็ไปพระนิพพานโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาสุปกรรมฐานพิจารณาตามแนวที่องค์สมเด็จพระพิชิตมารสอนคราวที่นางชิริมาตายก็อยู่กันไม่ไกลคัดเศหน้าหน่งเท่าน,นั้นเอง ท่านก็เป็นอรหันต์กันได้และก็ไม่เป็นอาหารหันต์องเดียวแต่โดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งผมสนใจพระองค์นั้นคิดว่าพระองค์อื่นก็ดีชาวบ้านก็ดีที่เขาคิดว่าต้องการนางสิริมาเป็นคู่ครองนะคงจะหายากคนที่ยืนมุงในที่นั้น <c oughs> เพราะว่าเขารู้ว่าหญิงคนนี้เป็นโสเพณี คำว่าโสเพณีแปลว่าหญิงงามเมืองแต่ผมขอแปลใหม่โสเพณีแปลว่ามีสามีไม่จำกัดอย่างนี้ดีไหมดีหรือไม่ดีก็ช่างถ้อยคำของผมท่านจงอย่าจำไปใช้คนอื่นคนนักผมชอบแปลอะไรอะไรให้มันเข้าใจง่าย,ายๆเฉยๆ แต่เท่าความหมายแล้วเป็นอย่างนั้นถ้าตามศัพท์ท่านแปลว่าหญิงผู้ยังพนาครให้งามหรือว่าแปลดโดยอัดก็แปลว่าหญิงงามเมืองหญิงที่ทําเมืองให้งามนั่นเองตอนนี้ผมก็แปลของผมสมัยว่าโสเพณีเป็นหญิงที่มีสามีไม่จํากัดคนที่มีสามีไม่จํากัดเนี่ยใครเขาจะอยากเอาไปเป็นสัรยาเขาบ้างไม่มี จะมีก็น้อยเต็มทีแต่ก็ว่าไม่ได้แต่ได้ว่าสําหรับพระองค์นั้นท่านตั้งจิตตั้งตั้งใจจริงๆท่านรักเสียจริงๆแต่ว่าพอไม่เห็นยอดหญิงสิริมาของท่านมีความเน่าอย่างนั้นความรักก็สลายตัวเห็นเป็นสภาพที่น่าเกลียดน,น่ากลัวไม่น่าประคับประคอง ผมเข้าใจว่าเวลานั้นแม้แต่มองท่านก็มองไม่เต็มตาไม่เหมือนยามที่ร,รักมีความปรารถนาตามันโตเวลามองกัน <c oughs> แต่พทว่าโอกาสที่ท่านมองขนาะนั้นเห็นแค่ต้องตาเล็กเพราะมันเน่าแบบนั้นนี่กลิ่นเหม็นโชว์แบบนั้นไม่ไหวแล้วนี่แนวที่องค์สมเด็จพระวที่แก้วทรงสอน แบบนี้ต้องจำจาไว้คิดอย่างนี้พอท่านพิจารณาไปองค์สมเด็จไปจอมไตก็บอกวา่านอกจากเน่าและร่างกายมันเป็นอนิจจังนะเป็นของไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์ถ้าเราไปยึดถือมันมันเป็นอนัตตานะมันจะไหลตัวไปนในที่สุดเราบังคับมันไม่ได้เธอทั้งหลายจงหยาอยาสนใจในร่างกายของตนเอง อย่าสนใจในร่างกายขขงของคนอื่นและอย่าสนใจในทุกสิ่งทุกอย่างในโลกทั้งหมดนี่เป็นถ้อยคําที่อมสมเด็จพระบรมสุกตสอนไว้ในมหาสติปัฏฐานสูตรเพียงเท่านี้ท่านได้ก็ได้เสเร็จอนาตผลอาสุเปกรมาฐานไม่ใช่ทําให้เป็นแค่พระอนาคามีพิจารณาอย่างเดียวเพียงเท่านี้ก็เป็นอรหันได้ ก็เป็นกันได้แล้วนี่วันนั้นเขาเป็นกันตังเยอะแยะวันที่พระพุทธเจ้าไปดูนางสิริมาทักว่าเราไม่ประมาทยึดคําสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบระมลกกนาไว้เราก็ได้เช่นนั้นเหมือนกันสําหรับวันนี้พรบนบรรดาพระโยคาวาจารทุกท่านดูเหมือนว่าผมพูดจะพูดเร็วไปเพราะของมากถ้าฟังไม่ทันไหนก็ย้อนไปย้อนมาก,ก็แล้วกันพระนเศรษีอยู่ ขอบรรดาสาวกองค์สมเด็จพระบรมครูจงบรรู้เข้าถึงมรรคผลตามที่ตนตาถนาทุกท่านสวัสดี